อ่อนซ้อนศาสตร์วาสนากวนอูผู้ทนงตนในศักดิ์ศรี ยิ่งพยองความตายเป็น ผีแต่ไม่ยอมจำนนต่อราชองค์การสมควรได้รับโทษประหารให้มันตายตกไปตามกรรม เกียรขานนามข้าว่ากวนอู เมืองแคว้นปรารถนาผู้ปกครองแคว้นปรารถนา ได้มาพบไว้ใช้งานดื่มใจด้วยจิตสัตตีอ่อลวงด้วยกลอุบายสุดท้ายต้องตายด้วยคำสา บานจริงจะกาดอาจหารสามารถชานใช้ถูกปราบสนามรบบ่ย่านผู้ใด ศัตรูไม่ ไม่เคยเป็นรอง สนองรับทุกคำสั่งนายสื่อขักหลายจนกลายเป็นโง่ศรัทธา ภักดีจนตัวตาย โอ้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  อ่อนซ้อนศาสตร์วาสนากวนโอ้ โอ้ทนงตนในศักดิ์ศรี ยิ่งพยองพร้อมตายเป็นผีแต่ไม่ยอมจำนนต่อราชองค์การ สมควรได้รับโทษประหารให้มันตายตกไปตามกรรม เรียกขานนะ ข้าว่ากวนอู ผมผู้ข้าจะบอกกล่าวถึงฝูงพญามารมาเป็นนิทานเป็นปฏิญาณของข้าประกาศทั่วท้องฟ้าทั่วทั้งปัตตภีจนมาเกียรติศักดิ์ศรีสลักไว้นิรันดรโอ้ โอ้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  โอ้ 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 สงสัยไปทางนั้นบ่ได้หรอก เพราะมันต้องซัด สามสิบหรอแฮง มันเกินกันสามนาทีนึงอันนี้จังถือเป๊ะ มีเวลาแค่สิบห้านาทีมารู้กันว่าผมจะซัดไปให้มันถึง มันจะถึงหรือเปล่านะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่านะถ้าไม่เข้าก็ตอนตรงนี้แหละ ตัดสินตรงนี้เลย กูได้มาถอดเกือบทิ่มมานี่มา